สวัสดีจ้ะทุกคนวันนี้ฝนหยุดตกแล้วไปเดินเล่นกัน เดี๋ยววันนี้น้องเหยินจะมาแนะนำชื่อพี่ๆทุกตัวว่าชื่ออะไรกันบ้าง เริ่มจากตัวที่วิ่งอยู่ข้างหลังตรงนู้นชื่อเตี้ย ส่วนตัวที่เล่นกับเราอยู่เป็นฝาแฝดของเรานะชื่อหงหยอง ส่วนตัวสีขาวเนี่ยชื่อแจ็ค ตัวข้างหน้าชื่อหมอกส่วนตัวข้างหลังชื่อเสือ และตัวนี้ชื่อบรูโน่ แล้วน้องเหยินก็อยากจะบอกว่าที่นี่มีคาเฟ่รับสไตล์วินเทจติดริมคลอง เชิญชวนพี่ๆแวะมาถ่ายรูปได้ ร้านเปิดเสาร์อาทิตย์ เวลา 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น มีกิจกรรมวาดรูประบายสี มีบอร์ดเกมให้เล่น สามารถปักหมุดใน Google Map ได้เลย ปากทางเข้าซอยก่อนจะถึงโฮมวินเทจคาเฟ่จะเป็นร้านสังฆภัณฑ์พี่ๆสามารถมาอุดหนุนได้ทั้งร้านสังฆภัณฑ์และร้านโฮมวินเทจคาเฟ่เลยนะ เป็นร้านของพี่สาวน้องเหยินเอง และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้ว
เหยินกินข้าว
โอ้พี่สาวเรียกน้องเหยินกินข้าวแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย